ครับก็ต้นนี้นะครับ เป็นเพรมน่าใต้หวันนะครับที่ จัดรากแล้วก็บิดเอี้ยวมานะครับ ทำมาค่อนข้างนานนะครับต้นนี้2 ปีกว่าแล้วครับ ที่ทำการจัดรากนะครับแล้วก็ ยกรากขึ้นมานะครับแล้วก็บิดเอี้ยวลำต้นนะครับสังเกตนะครับ แล้วก็ปล่อยกิ่ง ให้ยาวไปเลยนะครับ เพื่อเราจะเร่งให้โคนเขาใหญ่นะครับอันนี้เป็นต้นเพรมน่าใต้หวันนะครับ เพื่อนๆก็ลองทำดูได้นะครับอันนี้เราจะทำเป็นแบบว่า ยกรากนะครับ จะโชว์รากด้วยแล้วก็ ทำลำต้นให้บิดเอี้ยวนะครับ อันนี้เป็นไม้ในจินตนาการนะครับที่ผมจะทำ บิดเอี้ยวเป็นเกลียวขึ้นไปครับ แต่จะเร่งให้ตรงนี้ นะครับ ลำต้นเนี่ย มีขนาดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นจะทำให้เกลียวนะครับแล้วต้นเขาก็จะชิดกันไปเองนะครับ นี่เป็นเพรมน่าใต้หวันนะครับ ก็ ต้นนี้ก็2 ปีกว่าแล้วครับเดี๋ยวเรามา คัดกิ่งนะครับ แล้วก็แต่ง ลำต้นเขานิดนึงนะครับ อันไหนที่เราไม่ใช้ก็ออกนะครับ กิ่งไหนไม่ใช้เราก็เล็มเขาออกนะครับเพื่อจะเร่งให้ โคนเขาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ กิ่งนี้เห็นไหมครับสังเกตผมจะปล่อยไว้นะครับ ปล่อยเพื่ออะไรครับกิ่งนี้นะครับ จะให้ขึ้นไปตรงกลางนะครับ ของลำต้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ กิ่งนี้นะครับ เนี่ยครับกิ่งนี้ครับ กิ่งเล็กๆกิ่งนี้ครับ ผมให้แตกออกจากโคนนะครับแล้วก็ ให้ลอด ช่องเกลียวไปนะครับ ที่ทำบิดเบี้ยวไว้นะครับ เพื่อให้ตรงนี้เขาขนาดใหญ่ขึ้นมาแล้วก็ มาเติมเต็มเกลียวตรงนี้ครับ ซึ่งขณะเดียวกันก็คือเกลียวตรงนี้ก็จะปล่อยให้ เขาใหญ่นะครับใหญ่ขึ้นมาเพื่อจะได้อมกับต้นที่อยู่ตรงกลางนี้เข้าไปครับอันนี้เป็นจินตนาการนะครับ ที่ผมจะสร้างไม้ต้นนี้นะครับ ก็ไม่รู้ว่าทรงอะไรเหมือนกันนะครับแต่ อันนี้เป็นไม้ในจินตนาการนะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่มีเพรมน่าใต้หวันนะครับก็ลองไป ทำดูได้นะครับ เพราะว่าเราสร้างไม้นะครับไม้ของเราก็ แล้วแต่นะครับว่าเราจะสร้างจินตนาการเขาให้เป็นแบบไหน นะครับดูโคนนะครับอันนี้ ยกรากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็ ปิดลำต้นนะครับ ให้เอี้ยวนะครับเป็นเกลียวนะครับแล้วก็ปล่อยลำต้นตรงกลางออกมาเนาะ ส่วนกิ่งข้างบนก็เล็มๆออกได้บ้างนะครับ แต่ผมปล่อยไว้ยาวเลยนะครับ ก็มาเล็มๆออกบ้างนะครับ เล็มกิ่งออกบ้าง เรามาดูกันที่ว่า ขนาดของเขาจะใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ลักษณะ ต่อไปจะเป็นยังไงนะครับเพราะตอนนี้กิ่งเขาแก่แล้วนะครับแล้วก็ ไม่สามารถบิดได้แล้ว แต่กิ่งนี้ก็ จะลองดูนะครับว่าเป็นยังไง ต้องใช้ลวดที่ เบอร์ใหญ่ เบอร์3เบอร์4เลยนะครับ ต้องใช้ขนาด เพื่อเราจะบังคับ กิ่งเขานะครับ ให้บิดเอี้ยวตามที่เราต้องการนะครับ จะได้หรือเปล่า ก็ กิ่งนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นทรงแปลกๆนะครับ เป็นการทำไม้แปลกนะครับ เพรมน่าใต้หวันต้นนี้นะครับ ชอบตรงที่ต้นเขาเอี้ยวดีนะครับ ผมก็จะ สร้างเห็นไหมครับ ก็จะมี กิ่งเล็กๆอยู่ตรงกลางครับที่ลำต้นแล้วก็ โผล่ขึ้นมาตรงกลางแล้วก็มีเกลียวรอบนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นไม้แปลกอีกต้นหนึ่งที่เราจัดทรงขึ้นมานะครับ ก็รอกันอีกยาวๆนะครับว่า ไม้จบแล้วจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับต้นเพรมน่าใต้หวันต้นนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ สนใจนะครับก็สอบถามได้นะครับ เกี่ยวกับการเลี้ยงไม้นะครับ เพรมน่าใต้หวันนะครับ เลี้ยงยังไงจะทำยังไงดัดยังไงนะครับ ก็ สามารถสอบถามได้นะครับ ยินดีตอบนะครับ แล้วก็ ให้คำปรึกษาได้นะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ เพรมน่าใต้หวันนะครับ กิ่งชำเขาก็เห็นไหมครับ นี่ผมปล่อยยาวไปเลยนะครับ นี่ เพื่อเราจะเร่งให้โคนเขาใหญ่เนาะ ก็นะครับ กิ่งชำเพรมน่าใต้หวันเนี่ยนะครับชำง่ายนะครับ แค่ตัดกิ่งที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับหรือกิ่งที่เราจะทิ้งนะครับ ตัดไปแล้วก็ไปปักชำนะครับ แค่นี้เขาก็เป็นแล้วนะครับ แล้วก็เราก็เอาขึ้นมาจัดรากนะครับ 2-3 เดือนก็ขึ้นมาจัดรากนะครับ จะให้เป็นรากโยงนะครับ รากแผ่นะครับ รากรอบนะครับ หรือว่ารากเกาะหินเราก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวทำเป็นทรงเอี้ยวแบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็ทำทรงแปลกๆนะครับ ก็ยังไงก็ฝากนะครับ เพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้กับช่องNUTวาซาบิบอนไซด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ